สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เข้ามาเบิ่งสวนยาง เอ่อพอดีให้ลูกชายนะครับ มาตัดยาง ตัดหญ้ายางซอยเนาะ เพราะว่าบ่ได้เรียนแล้วนะครับ ก็เลยให้มาซอยเวียก พอแหน่พอได้เบาแรงนะครับ เพราะว่าหญ้า หญ้าหรือว่าต้นยางน้อยนะครับ อ่ามัน มันเริ่มขึ้นแถวแถวร่องยางนะครับเนี่ย เออ บ่มีเวียกก็เลยให้ลูกชายมาซอยพอเบาแรงแหน่เนาะ อ่าต้นต้นยางหรือเบี้ยยางที่มันหมาก มันขึ้นนะครับ มันเริ่มมันเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะ ก็เลยว่าสิมาให้ลูกชายมาตัดหญ้ายางพอดี เครื่องมันเสียนะครับ อืม ปีที่ปีที่แล้วนี่ก็ บ่ค่อยขึ้นหลายปานใดนะครับ แต่ว่าก็บ่อยากให้มันขึ้นหลายกว่านี้เนาะ ก็เลยต้องมามาตัด อ่าเบี้ยยางที่มัน อ่าปลง ปลงจากหน่วยมันนะครับ เพราะปีที่แล้ว เขาเจ้าก็มาเก็บเอาไปขายนะครับ กิโลละห้าบาทก็ ก็เฮ็ดให้มันเบาบางลงไปเนาะมันออก มันออกเบี้ยบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่าเขาเจ้า มาเก็บยางผมก็บ่ได้หวงบ่ได้ห้ามนะครับเขาเจ้าอยากมาเก็บก็ ก็ดีด้วยซ้ำไปมันจั่งสิบ่ออกเบี้ยหลายนะครับเขาเจ้าก็เอาไปขาย ต่อได้โลละประมาณห้าบาทอยู่เนาะ เอาไป อ่า ขายนะครับเขาเจ้าอาจสิไปส่งไปทางใต้ก็ได้นะครับ อืม เพราะว่ายางนี่มัน มันขายได้ทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่พุ่นแหละนะครับ ตั้งแต่ต้น ต้นยางนะครับ ต้นยางน้ำยาง เออ หมากยางนะครับ ขายได้เบิดซุอย่างเลย นะฮะ ขายได้เบิดซุอย่างเลย ขึ้นกับว่ายางนี่มันเป็นพืชเศรษฐกิจอีหลีครับพี่น้อง นี่นะครับ อืมหมากก็ยังได้ขายกิโลละห้าบาทเนาะ น้ำยาง เออก็เฮ็ดเป็นยางก้อนถ้วยหรือว่าน้ำยาง ก็แล้วแต่ไผสะดวกแล้วแต่พื้นที่นะครับ ยางนี่สมกับเป็นพืชเศรษฐกิจอีหลีนะครับ อืมขายได้ซุอย่างต้นมันมันก็ยังเอาไปได้ขายเป็น ขายเป็นไม้ฟืนแหน่ นะครับ หรือว่าคันหนาใหญ่มันก็เฮ็ดเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับ เออปีที่แล้วก็เขาเจ้าเก็บไปขายมันก็เลยขึ้นบ่หลายปานใดนี่ขนาดขึ้นบ่หลายเดะครับนี่ เออ ก็ยังแบบว่า มันสะสมนะครับ สะสมพอดีฝนมามันก็ ตกเอ้ยมันก็งอกขึ้นนะครับงอกขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยต้องมาให้ลูกชาย มาตัด หญ้ายางซอยเนาะ พอให้เบาแฮงเฮาแหน่ มีคนซอยก็ดีกว่าบ่มีคนซอยนะครับ อ่าท่านผู้ชมหรือว่า พี่น้องเฮาก็ อ่าคันมีลูกนะครับก็ หัดให้ลูกเฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่ก็ดีคือกันนะครับ มันจั่งสิได้ เห็นคุณค่าของการ อ่าทำงานและการได้เงินว่าเงินคำนั้นมันหายากนะครับ มีแต่ขอพ่อขอแม่เช้าก็ซาวบาทเที่ยงก็ซาวบาท เออค่ำก็ซาวบาทขอเอาซื่อๆนี่นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้บ่เห็นคุณค่าของเงิน คันมาเฮ็ดเวียกแล้วจั่งจ่ายค่าแรง อ่าห้าบาทไอ้ห้าสิบบาทหกสิบบาทก็ว่ากันไป อ่าก็ยังใครดีกว่าขอซื่อๆนะครับพี่น้อง อ่าซุมื้อนี้มันก็คือสิเป็นคือกันนะครับลักษณะก็คือแบบว่า อยากได้แล้วมาขอพ่อแม่จั่งซี้นะครับพ่อแม่จั่งใดก็ได้ให้นะครับ สู่เฮามาหัดเฮ็ดอ่าเฮ็ดเวียกให้ลูกเฮ็ดเฮ็ดงานซอยเฮา อ่าน่าสิดีกว่านะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาตัดแล้วพัด เครื่องนะครับเครื่อง อ่าเครื่องตัดหญ้าแล้วมันเสียครับ เลยต้องมาซ่อมให้ ลูกชายก่อนนะครับ อ่าผมว่าซุคนนะครับทุกหลังคาเรือนเนาะ ก็ต้องมีประจำบ้านไว้นะครับ เจ้าของสวนยางนี่ก็ต้องมีไว้นะครับ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง นะครับเพื่อ อ่าท่านผู้ชมบางคนที่เป็นช่างหยังก็อาจสิรู้นะครับแต่ว่าคนบ่แม่นเป็นช่าง นี่อาจสิบ่รู้ก็ได้คนที่เป็นช่างแล้วก็ อ่าผ่านก็ได้เด้อครับ อ่าคลิปนี้ผมก็ อยากมารีวิวนะครับมารีวิว เอ่อเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้าของจีนที่ราคาบ่แพงนะครับ ราคาบ่พันกว่าบาทประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราก็ สามารถเอามาใช้งาน อ่า ได้ประมาณปีสองปีก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ คืออย่างของผมนี่แหละก็เอามาตัดหญ้ายางของเจ้าของก็บ่ต้องไปยืมไผนะครับ เพราะว่า สวนยางมันก็ต้องมีหญ้าอยู่แล้วเราก็ต้องเอามาใช้ตัดหญ้า นะครับ อ่ามันจั่งบ่รกนะครับหรือว่าเราไปรับจ้างกรีดยางก็ต้องไปซอยเฒ่าแก่เพิ่น อ่าตัดหญ้าแหน่ก็ดีคือกันนะครับอืม เราก็ต้องมาทำงานนะครับเราก็ต้อง เฮ็ดงานให้มันมัน อ่าบอกง่ายก็คือต้องดูแลนะครับสถานที่ทำงานก็ว่าได้เนาะ เออให้มันแปลนให้มัน เอ่ออย่ารกหลายซั้นเถาะนะครับ เราก็ต้องซอยเฒ่าแก่เพิ่นนำแหน่นะครับอืม เครื่องตัดหญ้านี่ก็สวนยางนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับ ต้องมีไว้ต้องได้ตัดซุปีแหละครับเออ คันบ่ตัดนี่ก็มันก็รกขึ้นเรื่อยๆครับ บางคนนี่ก็บ่ตัดก็อาศัยการ อ่าถอนก็ได้ครับ เวลาฝนตกฝนตกอ่า ฝนตกดีๆนะครับเฮาบ่ต้องไปตัดถอนเลยมันก็ดีคือกันมันยังบ่ปงนะครับ อ่ามื้อนี้ก็สิมารีวิวนะครับอ่าสำหรับคนที่ อ่ายังบ่รู้นะครับ หรือว่าคันรู้แล้วก็ผ่านก็ได้เด้อครับ นี่ของผมนี่ซื้อเครื่องมาของจีนนะครับนี่ เครื่องสี่จังหวะเนาะของจีน ใส่มาประมาณปีกว่าแล้วมันเสียครับสตาร์ทบ่ติด เออสตาร์ทบ่ติดเดี๋ยวผมก็บ่แม่นช่างนำคือกันนะครับ ก็ซื้อเอ่อ ซื้อ คาบูมาเปลี่ยนแล้ว นี่ครับ ซื้อคาบูมาเปลี่ยนแล้วนี่ก็ยังบ่ดีนะครับ เปลี่ยนน้ำเอ่อ สายน้ำมันแล้วก็ยังบ่ดีนี่ครับบูก็เป็นคาบูใหม่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่ไปเลยดีกว่านะครับ เออซื้อใหม่ไปเลย แต่ว่า คันไผมี เอ่อเครื่องตัดหญ้าที่มันเสียนะครับก็อย่าฟ้าวถิ่มนะครับ เพราะว่า ซุมื้อนี้มันใช้ได้กันเบิดนะครับ เครื่องสี่จังหวะสองจังหวะนะเก็บหางไว้นะครับ เก็บหางไว้ และเราเอาหัวนี่มาเปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่าคันซื้อเบิดเอ่อ ทั้งหัวทั้งหางนี่มันอาจสิประมาณราคาก็แล้วแต่ อ่าเกรดใดนะครับ แต่ว่าคันของจีนนี่มันก็สิประมาณ เอ่อเกือบ สองพัน หรือ สองพัน กว่าก็ได้นะครับ เอออันนี้เป็นหางดั้งเดิมนี่เป็นหางเครื่องของ สองจังหวะนะครับ เครื่องสองจังหวะ บัดนี้เครื่องสองจังหวะเสียผมก็เลยซื้อ ซื้อของอ่าหัวสี่จังหวะมาใส่เลยนะครับ แต่ว่าหางมันนี่เป็นของสองจังหวะอยู่ แต่ก็สามารถใส่กันได้เลยนะครับนี่ เออใส่กันได้เลยนี่ เดี๋ยวผมสิ เอ่อแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้เปลี่ยนยุ่งยากครับ ผู้หญิงก็สามารถเฮ็ดได้เด้อครับพี่น้อง อืมนี่ มีกุญแจ อ่าแค่หกเหลี่ยมนะครับ มีกุญแจแค่หกเหลี่ยมนี่ ก็สามารถถอดเปลี่ยนออกได้เฮาซื้อมา เฉพาะหัวนี่มันก็ประมาณพัน พันสี่พันห้าเนาะก็แล้วแต่ร้านนะครับ ของจีนได้นี่ อ่าบ่ได้เว้าถึงของยี่ห้อดังนะครับ มันก็ใช้ได้ประมาณ อ่าปีสองปีอยู่นะครับอืมประมาณปีสองปีนี่ผมก็ถือว่าคุ้มแล้วเนาะ อ่าเพราะว่าราคามันบ่แพงคันยี่ห้อดังมันก็จะประมาณ เจ็ดแปดพันบุญนะครับ แต่ว่าอันนี้เฮาก็ ใช้ผู้เดียวมันก็คันรักษาดีๆมันก็ใช้ได้โดนคือกันนะครับ อ่าอันนี้เว้าในลักษณะที่อ่าเว้า แบบว่าเฮาบ่แม่นช่างนะครับเออแบบว่าคนใช้อย่างเดียว ก็อยากอ่ามาแนะนำนะครับอย่าคือสมมุติว่าคันมันเสียจั่งซี้นะครับเฮาก็บ่อย่าฟ้าวถิ้มนะครับซื้อแค่หัวนะครับซื้อแค่หัวมาแล้วก็มาเปลี่ยนไปเลยนะครับนี่มันใช้กุญแจหกเหลี่ยมนะครับ อ่าหกเหลี่ยมมาถอดน็อตอยู่ประมาณสี่ตัวนี่นะครับนี่ หนึ่งสองสามนะครับสี่ ถอดนะครับนี่แล้วก็ถอดออกเลยนะครับถอด แล้วก็เอาหัวใหม่นี่เข้าไปนะครับเอาหัวใหม่เข้าไป นะครับแล้วก็เอา สายคันเร่งนะเสียบเข้าไปนี่นะครับมันก็บ่ได้ยุ่งยากเลยนะฮะ บ่ได้ยุ่งยากเลยนี่เสียบเข้าไปนี่ นะครับสายใส่กันได้นะครับ แต่ว่าของผมนี่ตัวนี้มันมันสาย อ่าเสียบเข้าไปแล้วมันมันบ่ติดนะครับ เอ่อมันมันมันบ่ดับเวลาเฮาเฮาเฮาปิดสวิตช์สต็อปแล้วมันบ่ดับนะครับ อ่าเฮาก็ต้องผมอันนี้ผมดัดแปลง นะครับอันนี้ก็ อ่า แบบใส่สายตรงเลยนะครับจี้เอามันก็ดับอ่ะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่อยากดีไซน์เองนะครับแต่ว่าเฮาก็เอาพลาสติกปิดไว้ก็ดีครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ อันนี้ก็บอกง่ายคือเฮาก็อย่าฟ้าวถิ่มนะครับหางมันนะ สามารถใส่ได้กันเบิดนะครับที่ผมอยากแนะนำก็คือว่าหางหางเครื่องสองจังหวะสี่จังหวะนี่ มันสามารถใส่กันใส่กันได้นะครับ เอออย่าฟ้าวถิ่มหางมันนี่ เฮาซื้อแต่หัวมาซบใส่เลยนะครับคันเฮาบ่อยากไปซ่อมถึง บางเทื่อซ่อมไปแล้วก็บ่ดีจักเทื่อนะครับสู่ซื้อหัวมาเปลี่ยนเลยก็ได้ ตัดปัญหาไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเบิ่งนะครับว่ามันสิใช้ได้บ่เนาะ อ่าโอเค แต่ว่าเครื่องสี่จังหวะนี่ข้อดีมันก็คือว่ามันสตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่ว่าเวลามันเร่งนี่มันก็อยากเร่งแบบว่า กว่าเครื่องมันสิหมุนมันก็ต้อง ต้องแบบสักพักสักพักหนึ่งอะนะครับมันมันบ่คือสองจังหวะปานใดคันสองจังหวะนี่ มันเร่งแล้วมันสิใบมันก็สิหมุนไปเลยนะครับเออ เครื่องสี่จังหวะนี่อาจสิแบบว่า ว่าสิรอบสิได้นะครับมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ อ่าเดี๋ยวผมสิสตาร์ทเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทเบิ่งนะครับว่ามันสิง่ายบ่เนาะ โอเค อืมได้การอยู่ครับ อ่าหลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนหัวแล้วก็ลองมา อ่าตัดหญ้าเบิ่งนะครับว่า ได้การบ่เนาะ ครับ ก็โอเคอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ ก็ได้การอยู่ นะครับให้ลูกชายมาซอยเนาะ อืมตัดไปเรื่อยๆนะครับ ทยอยตัดไปเรื่อยๆเนาะเทื่อละ มือละแถวนะครับมือละแถว แถวยาวนี่ละ เออ หรือว่าสองมือต่อแถวก็ได้ฮะก็ใครกว่า เอ่อ อยู่ซื่อๆนะครับให้ซอยเวียกพ่อแม่แน่เนาะ เครื่องก็แรงอยู่ได้ครับพี่น้อง เออ อันนี้ผมสั่งจาก Shopee นะครับ สั่งจากช้อปปิ้งเนาะ ราคามันก็สิถูกกว่าเราไปซื้อตามร้านแน่นะครับเออ อ่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ฟังเสียงเครื่องก็ถือว่าแน่นอยู่นะครับก็ได้การอยู่แต่ว่าต้องเบิ่งยาวๆว่าสิได้ ใช้ได้จักปีนะครับ แต่ว่าหัวก่อนสุดนะหั่นน่ะใช้ได้ประมาณ ประมาณปีกว่านะครับบ่ฮอดสองปี แต่ผมก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะครับอ่า เพราะว่าราคามันบ่แพงเนาะ คันเอาไปซื้อของยี่ห้อดังบัดราคา เจ็ดแปดพันหมดนะครับ แต่ว่าอันนี้ของจีนก็ สมกับราคาแหละครับ ราคามันก็บ่แพงเนาะแต่ว่าบางปี อ่าของเครื่องสองจังหวะผมใช้ได้ประมาณสามปีเหมือนนะครับ อันนี้เครื่องสี่จังหวะใช้ได้ปีกว่านะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ เนาะก็ขอจบการรีวิวการ เอ่อเปลี่ยนหัวนะครับ เปลี่ยนหัวเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ อ่า อย่าฟ้าวถิ่มนะครับซื้อหัวมาเปลี่ยนก็สามารถใช้ได้ต่อนะครับ เพราะว่าหัวสี่จังหวะ หัวสองจังหวะ อ่าเอามาใส่แขนมันนี่ อ่า ใส่กันได้นะครับ ใส่กันได้ อ่าก็ขอจบการรีวิวการใส่เครื่องตัดหญ้าตัดหญ้ายางแค่นี้แล้วกันเนาะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆในเด้อขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ